แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยครับ แนะนำตัวหน่อยครับ คุณอย่างเงียบครับ หน้ากล้องคุณอย่างเงียบครับ
อะไรครับ
วิ่งตอนนี้เหลือ เกินสองเราเกินหนึ่งเราเบอร์ดี้เมื่อกี้ไง
ก็เหลือเท่าไหร่
เหลือหนึ่ง
แล้วมันอ่ะ
นี่เหลือสองไงนี่สองเท่าเดิมไงนี่ยังไม่ชิปลงเลยไง อืม
องศามันเลยไงปากหลังหลังผม
เดี๋ยวคนคิดว่าโปรตบหัวฟรี เราเป็นจังหวะนะทำท่าทำท่า acting เราเราภาพช้าเลย นะ เราภาพช้าเราเป็นอย่างนี้ปึ๊บเดี๋ยวเรา acting นะพอโปรปาก ไปทางนี้ดิ ไปทางนี้ไปทางนี้เอาไป ตรงเนี้ยตรงเนี้ย เออ นะเขาก็ไม่ตาม
คัตซีน
นั่นไงใช่ มันเขียน subject lost จริง อ่ะเราตาม
ก็คือ cutscene ไง
มันตามมันตามมันตามซีเลย เดี๋ยวหาซีไม่เจอให้มันอยู่เดี๋ยวหาเจอก่อนดิเอาซีไปไหนแล้ววะ สุดยอด คุณรู้สึกไงบ้างครับ
Cutscene
คติไม่ได้อันนี้ติดจะอย่าเยอะอย่าเข้ามาพออย่า อย่า อย่างเงี้ยแล้วแบบพอดีเดี๋ยวว่ากันว่ากันแล้วก็ฟาบอย่างเงี้ย มันดูเด็กน้อยอ่ะโปไม่ชอบทำเออมันมันเชยอืมอ่ะตอนจังหวะพูดเชยต้องเป็นจะเป็นหน้าวินนะอันนี้ไม่ใช่ผมพูดครับผม กิ้งไปครับคนแพ้ครับ
ไม่
กิ้งไปดิ
คุณถ่ายไม่ผมไม่กิน
กิ้ง
คุณถ่ายอ่ะ
ต้องกิ้ง
คุณถ่ายผมไม่
ไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายแล้ว
ไม่ถ่ายเลย
เหมือน หลอกเด็ก นะให้เวลายี่สิบนาทีนะลงห้าสิบลูก วินยังชิปให้โดนลูกส้ม ชิปให้โดนลูกส้มสามสิบลูกยี่สิบนาทีใครไม่ลงไปวิ่ง
อันนี้ลงแล้วมันไม่ออก
โอเคไปวิ่งลานจอดรถสามรอบ สู้เขา เอารอด นี่คือผู้รอด วินเหลืออีกหนึ่งนาที
อีกเท่าไหร่ละ อีกแค่สิบห้า
สิบวิอะ นับดิอ้วนนับสิบวิ
เก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองสองสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ต่อเวลาอีกสองวิสามสองหนึ่งหมดแล้ว อาวุธประจำตัว
อ่ะใช่ ปลายวิน
ไปไปวิ่งไปวิ่ง อยู่ตรงหน้ากล้องทำไม
ฝนตกคือโชคดีไป
ไม่เดี๋ยวรอตอนหายตก
โอเครอหายตกเราจะไปวิ่ง
ห้ามเอาไปลากพื้นใช่ไหม
เออมันตกกระปรก อย่าไปลาก
รอมา
อ่อน
ตาย
ไปกลับรอบนึงนะสามรอบนะ
อันนี้คือให้วิ่งแบบเต็มๆแล้วเหรอจอกเฉย
อย่าช้ามากอย่าน่าเกลียดเกินไป
ๆได้
โอเค
แต่ช้ามาก
ใช่อย่าช้ามาก
เป็นเป็นไอ้กุ้งตายแน่นอน เหนื่อยยังเนี่ย เหนื่อยยัง
นิดนึง
หนึ่งรอบแล้ว
นิดนึง
เยี่ยมมาก เยี่ยม เวลาว่างของเขา คุณเล่นเกมอะไรครับเนี่ย
เกมไม่คุณเล่น
ฟลอเรนติโนโนหนึ่ง สามเซตอะ
โอ้โห โอ้โห
เออไม่เอา นะ ผมไม่เอาไม่หลอกไม่เชื่อ คนอย่างอ้วนมาเปิดพวกมีกันปัดปุ๊บเลย รู้จักกันมากี่ปี ผมรู้จักคุณดีคุณเตชิต เร็วเซตสามเร็ว เนี่ยขาเนี่ยต้องทำอย่างนี้ทุกอาทิตย์ เออ วินอยู่ เร็วโดดเร็ว กระโดดสามสิบทีพอเลยเราเซตนี้วันนี้ โดด โดดเลย ทำไมทำไมเก๊กอย่างนี้
ฮะ
ทำไมเก๊กอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
นี่ สวัสดีหน่อย แบบจบจบคลิปให้โปรหน่อยจบแบบขอแบบไงก็ได้ที่ที่อ้วนคิดว่าทันสมัยที่สุด
ไอ้วิน
ไม่เอาเอาอ้วนเนี่ย
นี่ครับถ้าใครอยากเป็นอย่างนี้ถ้าใครไม่อยากเป็นอย่างนี้ก็กดซับ
โหโคตรเก่า เอาที่แบบไม่เอามือปิดอ่ะ
ฮะ
ก็อะไรก็ได้เก่าที่แบบจบอ่ะจบคลิปนี่คือเป็นตัวเลือกเลย มันไม่เก่ายังไงเนี่ยอะไรเงี้ย
เก่าเนาะ
ฮะ
ฮะ
เออ โอ้โห อันนี้ประมาณสี่ปีที่แล้ว ก็สวัสดีไปธรรมดาก็ได้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ต้องฟังเพลงนี้